สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามารู้จักบอนไทยนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายกันมากเลยนะคะ ทั้งใบนะคะแล้วก็หน้าตานะคะ บางคนก็จะเรียกชื่อเป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดนะคะ วันนี้พี่ตีจะมาให้รู้จักความต่างนะคะ บอนไทยที่ชื่อว่าผีเสื้อนะคะ ซึ่งเป็นลายจุดชมพูนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่าผีเสื้อชมพูนะคะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งชื่อว่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ ลักษณะใบนะคะ การเลี้ยงดูการปลูกจะคล้ายกันมากนะคะ บางคนก็จะเรียกแต่ว่า สาวน้อยปะแป้งนะคะ ลักษณะจริงๆแล้วจะมีความต่างกันนะคะ วันนี้พี่ตีจะให้ดูนะคะ ลักษณะความต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรา มารู้จักนะคะ ต้นแรกนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าบอนไทยที่ชื่อว่าผีเสื้อนะคะ ซึ่งสังเกตนะคะ ใบของเขาจะมีจุด ชมพูนะคะ ทั่วทั้งใบเลยนะคะ พื้นของใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ จะไม่มีลายเส้นให้เห็นนะคะ ก็จะเป็นสีพื้นเขียวทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดสีชมพูน่ารักมากเลยนะคะ ทั่วทุกใบนะคะ วันนี้พี่ตีมีอยู่1กระถางแล้วก็จะทำการ เพาะไว้นะคะ เพื่อที่จะ ให้เป็นแม่พันธุ์นะคะ วันนี้กระถางของพี่ตีก็ยังแบบขนาดยังเล็กอยู่พี่ตีจะต้องย้ายเขาแล้วนะคะ เพราะว่าต้นเขาสูงมากเลยประมาณ 45 เซนแน่นะคะ สูงมากนะคะ แล้วก็ ใบก้านนะคะ จะคล้ายกันมากนะคะ กับสาวน้อยปะแป้งนะคะ อย่างสาวน้อยปะแป้งที่พี่ตีมีอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่เห็นนะคะสังเกตนะคะ ว่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ สังเกตนะคะ ใบพื้นจะเป็นสีเขียวนะคะ จะมีลายเส้นของก้านนะคะ จะเป็นสีเขียวที่ เข้มขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีจุดสีขาวสีชมพูนะคะ เป็นจุดๆทั่วทุกใบเลยนะคะ ทั่วพื้นใบนะคะ ก็เป็นความสวยที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งก็แปลกดีนะคะ ส่วน ที่เห็นอยู่นี้นะคะ อันนี้นะคะเป็น ผีเสื้อชมพูนะคะ ต่างกันไหมคะ ผีเสื้อชมพูเขาก็จะมีเป็นจุดแค่สีชมพู แล้วก็ออกเป็นจุดที่มาชมพูจะไม่เข้มนะคะ ก็ดูนะคะต่างกันอยู่นะคะ ต่างกันอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะก็วันนี้นะคะพี่ตีก็พามาให้ดูความต่างนะคะ ลักษณะของบอนไทยนะคะ ที่มีความต่าง ในลักษณะของใบนะคะ ต่างกันนะคะ อย่าเรียกเป็น สาวน้อยปะแป้งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าต้องเรียกให้ถูกนะคะ ค่ะก็ในเรื่องของการปลูกและการเลี้ยงดูรวมทั้งการขยายพันธุ์จะเหมือนกันกับบอนทั่วๆไปนะคะบอน สาวน้อยปะแป้งแล้วก็ผีเสื้อชมพูนี้นะคะเขาจะชอบในลักษณะที่ดินลักษณะ เป็นร่วนซุยนะคะ แล้วก็ สามารถอยู่ในแสงที่มีแสงลักษณะที่รำไรนะคะ ไม่ต้องแดดจัดจนเกินไปนะคะ ถ้าแดดจัดจนเกินไปนะคะ ใบของเขาก็จะไหม้นะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลลายไม่สวยนะคะ ถ้าอยู่ในลักษณะที่มีแสงรำไรนะคะ ลักษณะลายจุดนะคะเขาก็จะสวยนะคะ แล้วก็แตกกอให้กับเราเยอะนะคะ อย่างเช่นกระถางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางของ สาวน้อยปะแป้งนะคะพี่ตีปลูกไว้ก็ประมาณ2เดือนนะคะ ก็อยู่ในลักษณะพื้นที่ที่ ในแสงที่ลำไรพี่ตีจะเอาไปตั้งในบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะเขาก็จะแตกหน่อออกลูกเยอะเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ ให้ลูกให้หลานเยอะนะคะ ใบนะคะ ต้นเล็กๆยังมีลายจุดให้เราเห็นนะคะ น่ารักดีนะคะ วันนี้นะคะพี่ตีก็เดี๋ยวจะต้องทำการแยกหน่อนะคะ แล้วก็ลงในกระถาง ที่มีลักษณะที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ซึ่งพี่ตีต้องการที่จะให้เขาแบบมีฟอร์มที่สวยกว่านี้นะคะ มีใบที่หนาดกแล้วก็เยอะกว่านี้นะคะ อย่างอันนี้นะคะพี่ตีเพาะไว้ในถุงนะคะ ก็ ทีแรกพี่ตีเพาะไว้เนี่ยจำนวนไม่เยอะนะดูนะคะพี่ตีใช้สูตรในการบำรุงนะคะ ฉีดพ่นนะคะ ก็ดูนะคะ ต้นเขาขนาดต้นเล็กๆนะคะ ก้านเล็กๆเองนะคะ ก็แตกกอเยอะเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีก็จะต้องย้ายลงในกระถางแล้วนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ให้มาดูความต่างนะคะ ระหว่างสาวน้อยปะแป้งนะคะ แล้วก็ผีเสื้อสมุทรหรือบางคนก็เรียกว่าผีเสื้อลายจุดชมพูนะคะ ลักษณะใบของเขาก็ต่างกันนะคะ ในเรื่องของลายจุดนะคะ ก็ เรียกให้ถูกนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ